ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวณฏกร ณ ลำพูนค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผ้าปักมือตำบลท่าข้าวเปลือกนะคะ ที่มาของกลุ่มก็เริ่มจากที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบงานเย็บปักถักร้อยมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็คือทำมาเรื่อยๆ แต่ว่างานที่ชอบที่สุดเนี่ยก็จะคือเป็นงานปักค่ะ เราก็จะเห็นว่าคนในชุมชนเนี่ยมีการทำงานปักกันเกือบทุกบ้านเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นงานปักในปัก cross stitch อะค่ะ แล้วก็เอาไปส่งขายในตัวอำเภอบ้าง ในตัวจังหวัดบ้าง แล้วทีนี้เนี่ยบางทีก็เขาก็รับซื้อบางที ถ้ามันล้นสต็อกเขาก็ไม่ได้รับซื้อก็ได้ขายบ้างไม่ได้ขายบ้างเนาะ ก็เลยชวนถ้าอย่างนั้นอะเรามาปักผ้าด้วยกันดีกว่า โดยที่ผ้าปักเนี่ยในช่วง เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นผ้าถุง แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาผ้าถุงเนี่ยไปขายในเพจผ้าทอมือที่ทำอยู่ก่อนแล้ว ก็แต่แล้วทีนี้เนี่ย เริ่มด้วยความที่ผ้าถุงเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะผืนหนึ่งอ่ะก็ใช้เวลาเป็นเดือน นี้นะคะ ผืนหนึ่งก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ ก็เลยหาผลิตภัณฑ์อื่นที่ใช้เวลาน้อยลงก็มาเป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋า อย่างนี้นะคะ สีสันสดใสจากเดิมนะคะ ก็จะมีสีสันสดใสปักแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ย ลูกค้าบางคนก็อาจจะชอบมีสีเยอะๆ บางคนก็อาจจะอยากได้ กระเป๋าแบบที่เป็นโทนสีก็เลย ทำออกมาเป็นโทนสีนี้นะคะ นอกจากที่ จะมีลายปักแล้วก็จะมีวัสดุอื่นมาประกอบนะคะ ก็คือที่เห็นก็จะมีผ้าลูกไม้นะคะ แล้วก็ผ้าลายตัวนี้เนี่ย จะมีการปักเพื่อเพิ่มมิตินะคะ แล้วก็มีผ้าวัสดุอื่นๆนะคะ ที่ให้ผิวสัมผัสที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็มีใช้ลูกปัดเพิ่มความหรูหราค่ะ แล้วก็มีเพิ่มพู่เข้ามาพู่อันใหญ่ๆเลยนะคะ ในอนาคตก็อาจจะมีกระเป๋าทรงอื่นค่ะ หรือว่ามีวัสดุอื่น เช่นหนังเทียมเข้ามาประกอบนะคะ ก็อาจจะเห็นกระเป๋าในทรงอื่นมากขึ้นค่ะ